โอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ศูนย์ สตางค์นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็มีแอปใหม่มาแนะนำนะครับผมเป็นแอปจากค่าย Givvy นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ ยอดดาวน์โหลดยังน้อยนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ว่าจะทำเงินอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับผมแอปนี้นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Givvy เลยนะครับ หรือจะไปค้นหาที่อ่า Google Play Store ก็ได้นะครับ ตามชื่อแอปที่ผมขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ ก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับ เป็นแอปน้องใหม่นะโอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นหน้าแอปนะครับ เราสามารถติดตั้งได้เลยนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นยอดดาวน์โหลดนะ ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ดาวน์โหลดนะครับ เมื่อวานนี้ก่อนที่ผมจะดาวน์โหลดมาเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ถือว่าเร็วมากนะครับ ตัวแอปน่าจะเล่นง่ายนะ เดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องสมัครแบบไหนนะครับ กดเข้าไปเลยแล้วกัน เขาจะให้เราเลือกภาษาก่อนนะครับ ให้เราเลือกอันซ้ายแล้วก็กด continue นะครับ โอเค จากนั้นเราก็เลือกช่องทางการสมัครได้เลย จะเป็น Facebook Google นะครับ Google ก็คือการสมัครโดยการใช้อีเมลนะครับ ผมจะเลือกเป็น Google แล้วกัน ติ๊กถูกก่อนนะครับ ติ๊กถูกแล้วก็กดสมัครนะ โอเคนะครับ ผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผมในส่วนของเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยเขาให้เราตั้งในส่วนของรหัสผ่าน เราก็ตั้งรหัสผ่านลงไปเนาะ อันนี้ของผมมันไม่ได้ให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ ก็ล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ ผมก็เด้งเข้ามาหน้านี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับ จากแอปนี้ว่าจะทำอย่างไรนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ก็ไม่ยากนะ ผมได้ลองเล่นดูละนะครับ ง่ายมากนะครับ เมนูทั้งหมดจะอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดสามเมนูเนาะอันแรกก็เป็นในส่วนของการเล่นเกมนะครับ อันที่สองนะครับ เป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับ วิธีการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ copy link ตรงนี้เลยนะครับ มันเขียนคำว่า copy link นะครับ ผมก็กดเข้าไปเนาะแล้วเราก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ ได้นะสำหรับใครที่มีกลุ่มงานออนไลน์ในส่วนของ Facebook เราก็ไปแชร์ลงใน Facebook นะครับ หรือมีแฟนเพจก็แชร์ผ่านเพจของตัวเองได้นะครับ หรือใครมีทวิตเตอร์นะครับที่มีผู้ติดตามเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถแชร์ผ่าน Twitter ได้ทำเป็นคลิปวิดีโอลงในส่วนของ TikTok หรือว่า YouTube ได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระดับนะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะถ้าเราแนะนำเพื่อนครบตามจำนวนที่เขากำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของ เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับ เอ็กซ์ พี เนี่ยก็จะใช้ในส่วนของระดับหรือว่าเลเวลในการเลื่อนเลเวลไปนะครับหนึ่งเลเวลเนี่ยเราจะได้รับเหรียญทองอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับสำหรับเหรียญทองเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเมนูที่สามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการทำ survey หรือว่าการทำแบบสำรวจนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้ามาร่วมทำได้ วิธีการทำก็กดไปที่ Start นะครับผม คะแนนจะเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งหมื่น คะแนนนะครับ ในส่วนของแบบสอบถามเนาะ เราก็สามารถมาทำได้นะครับ เป็นในส่วนของ เอ็กซ์ พี นะครับ ลองเข้ามาเล่นดูได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดมาที่เมนูที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้จะเป็นการเล่นเกมโดยการเปิดกล่องนะครับ มันจะเขียนคำว่า Play Game นะครับ ตรงเลขสี่ตรงนี้นะ ก็คือจะเล่นได้ครั้ง อ่า สี่ครั้งนะครับผมในการเปิดกล่องเนาะ จะมีรูปหัวใจด้านบนตรงนี้นะครับ เมื่อหมด สี่ ครั้งนี้แล้วนะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ เพื่อจะรีในส่วนของการเล่นเกมใหม่นะครับผม ให้เรานะครับทำการกดไปคำว่า Play Game นะครับผม จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีบล็อกนะครับผมก็คือกล่องให้เราเลือกนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ กล่องนะครับผมก็เราจะเลือกกล่องไหนก็ได้นะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า Play Game นะครับผมกดเข้าไปเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของอ่าค่าเงินดอลลาร์ให้เราดูทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นั่นเองนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นค่าเงินโดยการเปิดกล่องนะครับ ไม่ใช่ว่าค่าเงินที่เราจะได้รับมาแล้วก็นำไปแลกเป็นเงินนะ ตรงนี้ถ้าเราเปิดกล่องเจอค่าเงินดอลลาร์ที่เยอะที่สุดนะครับ เราก็จะได้รับ เอ็กซ์ พี เยอะตามนั้นนะครับผม มันเปิดได้ทั้งหมด ห้ากล่องนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็ให้เราเลือกกล่องที่เราต้องการเลย เราจะเปิดกล่องไหนก็ได้เนาะ ให้เราเลือกคำว่า Open นะครับ กดเข้าไป แบบนี้คือมันขึ้นค่าเงิน สองร้อย ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่ค่าเงินที่เราจะได้รับนะ จะเป็นค่าเงินเอาไว้ไปในส่วนของการเฉลี่ยเป็น เอ็กซ์ พี นะครับ อ่า ผมก็เปิดไปแบบนี้ อ่า ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ อันนี้ เก้าพัน นะ สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ โอเค แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อันนี้ สองหมื่นห้าพัน อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ กดโอเคไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ยในการรับในส่วนของ เอ็กซ์ พี นะ ถ้าเราอยากรับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มนะครับ ก็ให้เราดูวิดีโอนะครับผม ถ้าใครไม่รับก็กดด้านล่างขวาตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะแจ้งเตือนในส่วนของการทำ survey หรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับ ถ้าเรายังไม่ทำแล้วก็อย่ายกเลิกไปก่อนนะครับ เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นค่าเฉลี่ยในส่วนของเงินดอลลาร์นะครับ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ผมก็จะเป็น อ่า เอ็กซ์ พี อยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ห้า เอ็กซ์ พี นะครับผม ถ้าเราจะเล่นต่อเราก็กด Play Again ด้านล่างนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็เหลือเวลาตามนี้นะครับ เหลือสามหัวใจนะครับ อ่า สองนาทีหรือว่าสองชั่วโมงนะ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ จะได้รับหนึ่งหัวใจนะครับผม นี่ประมาณนี้วิธีการเล่นนะครับ เล่นไม่ยากนะ นี่ฮะ เข้ามาแล้วก็เปิดกล่องนะครับผม เปิดกล่องแบบนี้เลยนะ นะครับ อ่า ไม่ยาก ไม่ยาก เกมนี้เล่นง่ายนะครับ เปิดกล่องหา เอ็กซ์ พี นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็กดแบบนี้เลยนะ เห็นไหม นะครับ อันนี้ได้ สามจุดหกห้า นะครับ เราก็เล่นต่อได้เลยนะครับผม ประมาณนี้วิธีการเล่นนะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะ อันนี้เหลือสองครั้งแล้วกดเล่นได้เลยนะครับ นี่ กดเปิดไปเรื่อยๆนะครับ มันเล่นง่ายนะแอปนี้ผมว่าเล่นง่ายสุดละนะครับ ใครที่เก่งเรื่องของการทำแบบสอบถามหรือว่า survey เนี่ยก็ต้องลองไปทำเพิ่มเติมดูนะ เพราะว่ามันจะได้รับคะแนนเยอะมากนะครับ อ่าประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นนะ อันนี้ได้รับมาที่ สามจุดแปดห้า นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะเลเวลตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลศูนย์อยู่นะครับ ยังไม่ถึงเลเวลหนึ่งนะ เราก็สามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับ ผมจะ แนบลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะสำหรับการถอนเงินนะครับ เพราะว่าในแอปเนี่ยมันไม่มีเมนูการถอนให้เรานะครับ เราจะต้องไปถอนในหน้าเว็บนะครับสำหรับเว็บไซต์การถอนเงินนะครับ ผมก็สามารถค้นหาได้ที่ Google เลยนะครับ เขียนคำว่า ตามด้านบนนะที่มันขึ้นนะครับ Givvy นะครับ กดค้นหาได้หรือว่าจะกดที่คอมเมนต์ก็ได้นะ แล้วเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ตามแอปที่เราใช้สมัครนะครับ ถ้าแอปไหนเราใช้ Facebook แล้วก็ล็อกอิน Facebook นะ ถ้าใครใช้ Google ก็ล็อกอินผ่าน Google นะครับโอเคนะครับผมก็อยู่ในหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเกมที่เราเล่นกันนะครับผมก็คือเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับนี่จะมีเกมที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ตรงนี้นะครับเป็นเกมที่เราเล่นไปเมื่อกี้เป็นการเปิดกล่องนะครับ ให้เรากดไปที่ลูกศรนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกเราเลยนะครับว่าหนึ่งเลเวลเนี่ยเราจะได้รับกี่เหรียญทองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับหนึ่งเลเวลต่อหนึ่งร้อยเหรียญทองนะครับ ถ้าเราเลเวลสูงหรือว่าระดับสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็จะได้รับเลเวลอ่าได้รับเหรียญทองเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นวิธีการแลกเปลี่ยนคะแนนนะครับ เป็นเงินนะครับผมหลังจากที่เราเลื่อนเลเวลหรือว่าระดับขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะได้คะแนนมาใช่ไหมครับให้เรามากดที่เมนูนะครับ ตรงสามขีดด้านล่างขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่อันบนนะครับผมตรงนี้กดเข้าไปนะ จากนั้นเนี่ยก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของการแลกเปลี่ยนนะครับ ทั้งหมดอ่าเจ็ดเกมนะครับเจ็ดเกมนี้คะแนนนะครับจะรวมเป็นหนึ่งนะครับผมคะแนนคือจะรวมกันทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเจ็ดเกมเลย ถ้าเราเล่นทั้งหมดเจ็ดเกม คะแนนก็จะรวมกันนะครับผมถ้าเราเล่นเกมเดียวมันก็รวมกันทั้งหมดนะครับอ่าตอนนี้ ผมมีคะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย หกสิบห้า คะแนนนะครับ ที่เป็นเหรียญทองตรงนี้นะ เห็นไหมนะครับผมขั้นต่ำในการแลกเปลี่ยนคะแนนจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ จะได้เงินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จี บี พี นะครับ จี บี พี คือค่าเงินปอนด์ที่แพงที่สุดนะครับ แพงกว่าดอลลาร์ แพงกว่ายูโรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการแรกก็บวกคะแนนขึ้นไปนะครับ ถ้ามันเขียนคำว่า max ก็คือบวกไปทั้งหมดเลยนะครับ ยอดเงินที่ผมจะได้ก็คือ หนึ่งจุดหกหก จี บี พี นะครับ กดตรงนี้เลยนะ กดตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมารวมที่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ อันนี้กากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็กากบาทปิดไปเนาะ ยอดเงินรวมอยู่ที่ สองจุดแปดแปด จี บี พี นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็น Play and Earn แล้วก็ Givvy นะครับอ่าเราสามารถแลกเปลี่ยนให้มันรวมกันได้นะครับผมอ่าก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เลยนะโอเคนะครับผมก็ได้ทำการแลกเปลี่ยนคะแนนเหรียญทองเนี่ยเรียบร้อยแล้วทั้งหมดทุกเหรียญนะครับทุกเกมเลยนะครับ ต่อไปก็กดไปที่เมนูเหมือนเดิมแล้วก็กด withdraw นะครับหรือว่าถอนเงินในเมนูที่สองนะครับกดเข้าไปนะ การถอนเงินก็มีช่องทางการถอนหลายช่องทางนะครับ เป็น Coinbase Payeer Perfect Money Amazon PayPal Litecoin Binance นะครับผมเราก็สามารถเลือกถอนได้เลยว่าเราจะถอนช่องทางไหนนะครับสำหรับ Binance เนี่ยก็มีขั้นต่ำตามที่เขากำหนดเลยเนาะให้เราดูขั้นต่ำการถอนเงินตรงนี้นะครับ เห็นไหมก็มีขั้นต่ำบอกนะครับ ถ้าเราไม่อยากรอภายใน สาม วันนะครับ อยากจะได้รับเงินทันทีก็แนะนำเป็น Coinbase นะ ถอนปุ๊บเงินจะเข้า Coinbase ทันทีนะครับ ใครที่ยังไม่มี Coinbase ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะสำหรับ Coinbase นะครับขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ หรือประมาณ ยี่สิบห้า บาทไทยนะครับผมก็ใส่อีเมลของอ่าบัญชี Coinbase นะครับ อีเมล Coinbase ก็คืออีเมลที่เราใช้เข้าสู่ระบบของ Coinbase นะ ใส่ลงไปเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ โอเคนะครับ เราใส่อีเมลเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบอีเมล แล้วก็ยอดเงินที่เราจะถอนนะครับกรอกให้ตรงตามที่เราถอนนะ แล้วก็ให้พอดีกับขั้นต่ำด้วยนะ แล้วเราก็กดถอนเงินตรงนี้นะครับ ยอดเงินจะเข้าทันทีนะครับ เมื่อเรากดถอนนะ เราก็กดยืนยันการถอนด้วยนะครับผม โอเค เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ กากบาทปิดไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอเงินเข้านะ โอเค เข้ามาแล้วนะครับ รอไม่ถึงหนึ่งนาที แล้วก็ไม่ถึงสามสิบวินะครับ เงินเข้ามาแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับ ที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ศูนย์ สตางค์นะครับผมก็ค่าเงินที่เราได้รับเนี่ยจะเป็นค่าเงินของ Bitcoin นะครับ หรือว่า บี ที ซี นะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ซาโตชินะครับ ในส่วนของ Bitcoin นะครับ ถอนแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ เมื่อเราถอนเข้า Coinbase แล้วเนี่ย เราอยากจะโอนเงินเข้า Bitkub สตางค์ Pro Binance ก็สามารถโอนได้นะ วิธีการโอนนะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะโอนเป็นเงินบาทเข้าธนาคารไทยนะครับ ผมก็เข้าไปดูได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ